และสองคนถามสองคนเนาะมันสอง
โอ้ทำสองคน
ขันห้าก็ห้าเนาะก็เลยคิดว่ามันจะ สองศูนย์ห้าอย่างนี้หรือเปล่า
อืม
ก็ตัดเอาเนาะห้าสองอาจจะเป็นไปได้
ครับ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ
ขึ้นไปเลยจ้ะ
แม่ก็ขึ้นมา
นี่ขึ้นไปได้อยู่ขึ้นไปขึ้นไปเลย
พี่แป๋วขึ้นมาจ้ะ ไม่มีศาสตร์ปูเนาะ
ขึ้นมาเลยจ้ะ
ปังปังเด้อปู
อืมปานกร้องว่าว่างใดก็มากิน
ปัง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 
ปังปังเด้อปูมันบ่
อืมยายนกร้องเป็นคนจุดธูปด้วยวันนี้เนี่ย
อืม
นั่น
เราได้ยินว่าปังปังเด้อปูว่าซั่น
ไม่ธรรมดาเด้อถ้ายายนกร้องจุดจุดที่ไรออกทุกที
โอ้ยจุดที่
สาธุยายนกร้องยายนกร้องจุดที่ไรออกทุกที
แมน ถวายปัจจัย
ปัจจัยสร้างศาลาปฏิบัติธรรมเด้อปู่เด้อ
จ้ะ เจ้าภาพ น้องจันเพญแล้วก็ อ่าด้วยกันทั้งหมดเลยนะคะ ต่อยอด
สายบุญหลายท่านหลายๆคนแล้ววันนี้
สายบุญนะคะสายบุญ
ปู่ดีใจดีใจ
ขอให้ปังๆเด้อ นะตั้งนะโมพร้อมกันสามจบ โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โต
มหาคุณโนมหิติโก
นิธิโก
โอ
มหา
มังละโพ
ลา หังปูเชมิ
ปุเจมิ
สิทธิลาโภนิรันตรัง
เนละโพ นันทัง
พุทธังปสิทธิ
พุทธังสติ
ธัมมัง
มังปสิทธิ
สังฆังปสิทธิ
สังฆังปสิทธิ
อริยองค์สวงสัมปันโน
เนี่ยปองสวง เทวิปิโสปะนะโมพุทธายะ
อิติปิโสนะโมพุทธายะ อิสวาสุติสาจังสิทธิเม
สาธุ สาธุ สาธุ
ลูกหลานได้เอาปัจจัย ของเจ้า เจ้าภาพแล้วก็เจจันเพนเด้อและก็บริวารหลายๆคนหลายๆท่านถวายหลวงปู่เพื่อสร้าง ศาลาปฏิบัติธรรมขอหลวงปู่ดลบันดาลประทานพร ให้ถูกเลขใครที่มาไหว้หลวงปู่วันนี้ให้ถูกเลขหมดและใครที่ชมอยู่ เจตนาดีกดสาธุขอให้ถูกเลขทุกคนเด้อสาธุสาธุเอาวางไว้หน้าหลวงปู่เลยจ้ะ
สาธุสาธุ
จะค่อยลาหลวงปู่ขอหลวงปู่ไปสร้างต่อ
สาธุเด้อหลวงปู่เด้อ
เดินอย่างก็ดีเด้อ
ขอให้ได้รางวัลที่หนึ่ง สิบแปดล้านกันทุกๆคนเด้อ
พระสงฆ์ คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์คุณเทพเทวา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย นั่งอยู่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเพิ่งไปเด้อให้ให้หลวงปู่นับเงินก่อนแล้วก็ค่อยเอาไปถวายหลวงปู่
หลวงปู่ตรวจทาน
ให้หลวงปู่ตรวจก่อนนั่งอยู่ก่อนก็ได้จ้ะไม่เป็นไรจ้ะนั่ง
หลวงปู่ หลวงปู่จะนับยอดให้วะขอเลขท้ายด้วยอย่างนั้น
เดี๋ยว ให้หลวงปู่นับเงินก่อนนิดนึง ปกติต้องธูปหมดก่อนถึงจะไปได้แต่ว่าไม่เป็นไร
คุณยายนกร้องนะ
มาก็ได้
คุณ
ครับ
โชค
ยายไม่ค่อยสบาย
จุดทีไรออกทุกทีเด้อ
มาเขาก็ได้โชค
คุณยายนกร้อง
ไปเขาก็ได้โชค
คุณยาย
ไม่
อีก
คุณยายเล่าให้ฟังคุณยายเนาะ
ธรรมดาเด้อ
ตอนนั้นได้ยินเสียงจริงเนาะยายเนาะเสียงร้อง
ตอนตอนแรกมาจุดจุดธูปตอนจะได้เจ็ดสองนะคือ ดอกบัวเขาจะหมุนเขาจะหมุนก่อน
จ้ะ ดอกบัวหมุนบอก
ดอกบัวหมุนตอนจุดธูปได้เจ็ดสอง
หมุนรอบ
ทีนี้
นั่นนะ
จิ้งเหลนลงมาตรงนี้ตัวหนึ่ง ก็เลยคุยกับจิ้งเหลนนั่นแหละ
คุย
คุยกับจิ้งเหลน
ยายคุยกับจิ้งเหลนด้วย
คุยกับจิ้งเหลน
คุยกับนกก็ได้คุยกับกาก็ได้
ครับ
พอคุยเสร็จแล้วก็ที่ที่ว่าไปนอนเนาะ
ครับ
ไปนอนทางนี้เขาก็มามาถวายเอ็มร้อยว่ายายก็ไม่ค่อยสบาย เขามาถวายเอ็มร้อยเขาก็ได้ฝาเอ็มร้อยไปเขาก็ได้ เก้าศูนย์หนึ่งเนี่ย
อืม
เก้าศูนย์หนึ่งเขาก็ไป ไปโชว์ยายใครไปจุดธูปก็ถาม ผู้ยายว่าจะไม่พูดแล้วนะว่าจะไม่บอกใคร
<laughs> ยายสิไปลักซื้อคนเดียว
ยายต้องบอก <laughs> ยายต้องบอก <laughs> อุตส่าห์ว่าไม่พูดว่าจะแอบซื้อสัก
อือฮึ
ยี่สิบบาทหรือร้อยหนึ่งอะไรเนี่ยจะเสี่ยงดูเนี่ยเจ็ดสองเนี่ย
อืม
มันไม่ได้เห็นสามตัวนะมันเห็นแค่สองตัว เขาก็เลยมาอีกมาอีกทีเสียงอึ่งมันร้อง
<chuckles>
มันร้องว่ายายอึ่งมันร้อง
อืม
นี่ไม่ใช่อึ่งธรรมดานะวางนี้
อืม
แล้วเสียงอะไรยาย ทำไมต้อง ดังกังวานเนาะมันดังขึ้นเหมือนกับอึ่งไอ้ตัวใหญ่มาก ไม่ใช่ปูบอกว่าเลขนี้มันจะออกบอกพูดนี้
อืม
ไม่ใช่ปูบอกว่ามันร้อง อึ่งมันร้องตั้งสี่ครั้งเนาะร้องสี่ครั้งเสียงดังมากๆเลยอึ่ง ก็เลยก็เลยไม่ได้คิดอะไรแต่ไปปู่ก็พาไปตั้งศาลที่บ้านลุงน้อยมาไม่ทัน
ครับ อืม
ไม่ได้สักบาท <laughs> โอ้ยตั้งใจมากไม่ได้สักบาท
ตั้งใจ แต่งวดนี้ร้องแล้วเนาะ อีกา
ทีนี้การร้องก็
อืม
รู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยสบายด้วยนะก็ไม่ได้คิด
อืม
ไม่ได้คิดอะไรนะ
ครับ
คิดอย่างเดียวว่าจะตายหรือเปล่านี่กามาร้อง <laughs> อยู่คนเดียวเนาะก็คิดไปเรื่อยเปื่อย
<laughs> อยู่คนเดียวด้วย
<laughs> กามันร้องอะไรนักหนา
<laughs> อือฮึ
คนยิ่งไม่สบาย
อืม อืม
ไม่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 
ไม่ ไม่
ไม่เอา
อยู่คนเดียว อยู่คนเดียวสบายกว่า
มั่นใจ
อือฮึ
ผีหลอกเด้ออยู่คนเดียว
จ้ะ
ไม่จะหลอกผี
ไม่กลัวหรอกผีผีมาผีจะให้โชคเรา
อืม
มาจะขอเลขเลยแล้วเนาะ
เออ ผีไม่หลอกหรอกจะหลอกผีนั่น
วันนี้กามันร้องก็เลย เลยพูดกับกาบอกว่าคิดในใจว่าเฮ้ย เราจะตายไหมเนาะอยู่คนเดียวเลยเหนื่อยก็เหนื่อยวันนั้นอ่ะข้าวอะไรก็ไม่ได้เนาะ
อืม อืม ครับ
ก็เลยออกมาก็เลยบอกเฮ้ยหนวกหูจังเลยอะไรนักหนาห้าห้าอะไร
<laughs> กาบอกว่าห้าห้า
ไปเลยว่างี้ไปเลยอุ้ยหนวกหูคนจะหลับจะนอนยิ่งเหนื่อยอยู่ด้วย
อืม
ทีนี้พอกามันบินไปตัวเดียว บินไปมานอนคิดว่าเฮ้ย กูแสดงว่าจะหนักแล้วชุดนี้ <laughs> จะไม่รอดแล้วมั้งไม่ได้คิดเรื่องหวยเลย
หรือ
ครับแล้วฝันว่าหลวงปู่มาบอกอะไรนะที่ล่าสุดเอาขันห้ามาอะไรนะ
อืม
โอ้ฝันว่า พอตกกลางคืนก็นอนหลับ ประมาณมันมันนอนไม่ค่อยหลับเนาะไม่ค่อยสบายกินยา
อืม
พอนอนหลับแล้วฝัน ฝันแบบมาตรงนี้แหละกันเนียง
ฝันเห็นหลวงปู่
ปู่เขาตะโกนบอกว่าให้เราทำขันห้าถวายปู่
อืม
เนียงก็บอกไม่ยากหรอกยายเขาก็ไปเอาใบตองมา ก็พากันทำเนาะ เลยตัวเองก็หันไปหาปู่แต่ไม่ไม่เห็นตัวปู่นะได้ยินแต่เสียง นั่งข้างล่างนั่นแหละก็เลยหันมาบอก ปู่แล้วขันแปด ปู่ก็บอกมาว่าขันแปดไม่ต้อง เอาแต่ขันห้า
อืม
เสร็จแล้วก็ใครไม่รู้บอกว่าเออเอาขันห้ามาแล้ว ท่อกลมๆสีเขียวให้เอามาตั้ง
อืม
ตั้งบนพานอย่างเงี้ยแล้วก็เอา
ครับ
เอาขันห้านะมาวาง ใบสีอะมาวางข้างๆวางยังไม่เสร็จอะตื่นก่อนวางสองคนกับเขานี่แหละ เลยตัวเอง ตื่นก็ว่าฝันสั้นๆแบบนี้ ปู่ทำไมไม่บอกตัวเลขอีกเนาะ
เลขออกแท้ๆ
<laughs> ทุกที่ปู่จะเขียนโยนให้เนาะ
อืม
ไอ้นี่ทำไมปู่ไม่บอกตัวเลข จะพูดว่าไง
ขันห้าขันแปด
ไม่ใช่แปดไม่มี
ไม่ใช่ห้วยห้าแปดแปดห้า
ถามว่าขันแปดไหมปู่
อืม
โอ้ไม่มี
ขันแปดไม่ต้อง
อืม
ศูนย์เหรอแปดไม่มี
มันมีด้วยเหรอมันต้องขันห้าขันแปดก็ยังพูดอย่างนี้เนาะ ก็เลยคิดว่าไอ้ท่อกลมๆมันศูนย์หรือเปล่า และสองคนทำสองคนเนาะมันโศก
โอ้ทำสองคน
ขันห้าก็ห้าเนาะก็เลยคิดว่ามันจะ สองศูนย์ห้าอย่างนี้หรือเปล่า
อืม
ก็ตัดเอาเนาะห้าสองอาจจะเป็นศูนย์ก็อาจจะเป็นไปได้
ครับ ครับ แล้วก็อย่าทิ้งขันห้าขันแปดด้วยเนาะ
จ้า
แล้ว
เพราะตัวเองพูดว่าขันเป็ดใช่ไหม
ใช่ผมพูดขันเป็ด
ครับใช่
เหมือนชุดก่อนเนาะไอ้ที่อะไร
แล้วปัจจัยถวายปู่มีขันเป็ดขันห้าขันเป็ดไหมไม่มีต้องมีแต่ขันห้า
มีมี
ขันห้าขันแปด
มีบอก
นี่ไงขันห้า
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวค่อยดูปัจจัยว่าได้เท่าไหร่ค่อย ปู่
สวยชาติหน้าก็สวยอีก
<laughs> ให้คนสวยมองเลย
ยายนกร้องอธิษฐานให้
สวยแถมรวยด้วย
อยากเจอเจจันเพนมากเลยมาให้เจอจริงๆเลย
ถูกหวยตั้งแต่อายุสิบสี่
เอายายนกร้องสองแล้ว
ทำไมตัวเล็กจัง
เลขอะไร
เขาเรียกอะไรยายตามัวไปหมด
สี่นะ สี่ลูก
ถึงวันออกให้ปู่ไปอยู่กองฉลากก่อนเลย
ตอนเจ็ดสามว่าให้ปู่ไปกองฉลาก
พลิกให้ได้เลย
ไปเหยียบเลขไว้นะ
อืม
ผมไปเหยียบเลขไว้ครั้งหนึ่งเลยเนี่ยนี่
พอเลขออกมายายมากระโดดตรงนี้เอง
บอกปู่ได้เองนะ
ได้ทั้งบนทั้งล่าง
ก็มานั่งบนให้ปู่ไปกองฉลากไล่ปู่ไปกองฉลาก ปู่ ปู่เป็นเทวดาเดินดินปู่ต้องไปกองฉลากไปเดี๋ยวนี้
เลขอยู่ด้วย
พอเลขมันออกแล้วมันออกล่างบนน่ะมันเป็นไปได้ยังไง
ออกเต็มๆเลย
บนล่าง
<laughs>
ตัวเองก็กระโดดเลยแหละกระโดดในนี่แหละอยู่กับปูนี่แหละทั้งวันมันนะ
สาธุ สาธุรวยทุกคนรวยทุกคนเด้อสาธุ สาธุ
สาธุรวยรวยรวย
ครับ
ยายนกร้อง
สาธุ
ไปนับอีกเด้อผมอยากอยากได้ยอด
สาธุเด้อปู่เด้อ
อยากได้ยอดเจ๊ไปช่วยถวายปูในคลิปนะ ไปทั้งหมดเลยนะ
ที่มาถวายเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็คือจุดธูปได้แล้วนะครับยายนกร้องเป็นคนจุดเนาะ จุดได้ตัวนี้เลยเด้อนี่ หนึ่ง โอ้สี่หนึ่งสามนะครับสี่หนึ่งสามแล้วก็ มีคุณพี่เขาเขียนให้เพิ่มเติมนะครับ ก็คือเลขห้า สี่สี่นะครับห้าสี่สี่นะครับคุณผู้ชมนะครับสำหรับเลขที่ องค์หลวงปู่สวงเนาะมาขอกับหลวงปู่สวงนะครับอ่ะให้ไปพิจารณาดูกันแล้วกันนะครับสำหรับตัวเลขตัวนี้นะครับ ขอให้คุณผู้ชมโชคดีมีเงินใช้กันทุกๆคนนะครับร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆเด้อสาธุสาธุ
เก้าพันเก้าร้อย
เก้าพันเก้าร้อย เก้าสิบ
เก้าพันเก้าร้อยยี่สิบแปดบาท
ยี่สิบแปดบาทอ๋อ เก้าพันเก้าร้อยยี่สิบแปดบาท
เก้าพันเก้าร้อย
ยี่สิบแปดบาท เก้าเก้าสองแปด
อันนี้เลขที่ออก
เลขที่ออก
เลขที่ออก เก้าเก้า
สองแปด
สองเก้าเก้าสองแปด
ครับ
แม่ยกโชว์แม่
หนูยกแล้วก็ต่อต่อมือกันเออตั้งจิตอธิษฐานพุทธนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอมกิติฐานัง สาสาโลกัง อะระหังสัมมา เราก็เอ่ยชื่อข้าพเจ้านายนาง
ข้าพเจ้า นายสุรินทร์ Khon Surin TV นำแล้วก็ เอฟ ซี นำเด้อ
ขอถวาย ปัจจัยปัจจุปัจจัย ทายทาน ให้แก่หลวงปู่ ผู้มีญาณ บุญบารมี เพื่อนำปัจจุปัจจัย มาสร้าง ศาลา การปฏิบัติธรรม ให้ลูกหลาน ได้เดินตามรอยพระพุทธศาสนา
สาธุเด้อ รวยรวยเฮงเฮงปังปังเด้อ
รวยรวยเฮงเฮงปังปัง
สาธุสาธุ
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ